สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Somying อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนนะคะมาที่ Wat Sriratanaram นะคะที่ Manchester นะคะ ปีนี้นะคะเขาก็จัดงาน songkran นะคะ ที่วัดเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ หญิงก็พาครอบครัวแล้วก็เพื่อนนะคะ คนไทยนะคะ มาเที่ยวด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวพร้อมแล้วเราเข้าไปในงานกันเลยค่ะ ปีนี้นะคะคือทางวัดนะคะได้ขยายสถานที่จอดรถนะคะ ให้กว้างขึ้นนะคะ ปีนี้ถือว่าคนเยอะมากนะคะ ปีก่อนที่มานะคะ ก็ยังแบบอยู่ในช่วงโควิดนะคะ เขาก็ไม่ได้จัดงานใหญ่มากนะคะ แต่ปีนี้นะคะคือที่จอดรถกว้างมากนะคะ ยาวไปถึงนู่นเลยนะคะ ทุกคน ปีนี้ปู่กับย่าก็มาด้วยนะคะ อยากมาดูนะคะ ตอนนี้เราก็ถึงวัดแล้วนะคะทุกคน งานเริ่ม 10 โมงนะคะ ตอนนี้ 11 โมงแล้วนะคะ ร้านค้าเยอะมากนะคะทุกคน
They will. I think they're what the plan and
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปดูข้างในกันนะคะ ตื่นเต้นนะคะทุกคน ออยมีหอยหมอลำเด้อ <laughs> ออยหมูกระทะ มีกระทะด้วยนะคะทุกคน
King.
โอ้ยปอปลาลาสัน มีกระทะด้วยนะคะ มีเตานะคะ มีถ้วยจานขายด้วยนะคะ
King. Big 25.
ออย25
Thailand. 200 in Thailand, isn't it?
อันนี้ก็เป็นผักสดนะคะ มีผักสด มีอาหารไทยขายนะคะทุกคน
แต่ว่าไม่กินกลัวเสียดาย
ซื้อแล้วก็ไปใส่ไว้ในรถ
เดี๋ยวสั่งออนไลน์สั่งแล้วกัน
มีทุเรียนด้วยนะคะทุกคน
ไปด้วย เพราะว่ามาม่าก็เป็นร้าน
น้ำเต้าหู้ ขนมไทย มีน้ำเต้าหู้แล้วก็ขนมไทยนะคะ ลูกชิ้น หมูปิ้งนะคะ หลายร้านนะคะ ทุกคนร้านขายเสื้อผ้าก็มีนะคะ ขนมจีน
Different in Thailand, isn't it?
อันนี้มีแหนม มีขนมจีนนะคะ ทุกคน มีตีนไก่นะคะ แล้วก็พวกเครื่องปรุงอาหารไทยนะคะ
Eh?
<laughs> She called the phone.
ควรซื้อหลังจากออกมา
ปฏิสันถานด้วยอาหารด้วยน้ำด้วยเครื่องดื่ม
ออยมีก๋วยเตี๋ยวพร้อมเด้
โยมก็แนะนำคนไหนยังไม่พอทานก็แบ่งปันกันนะโยมนะ แต่ว่าวันนี้เรามี
แจ็คแล้ว แซ่บร้านนี้พี่ก็เคยกิน
ร้านค้านะโยมนะอาหารที่แบบอยากจะ ทานอาหารรสชาติ
มีอาหารแห้งนะคะทุกคนแล้วก็ร้านขายเสื้อผ้าใหญ่ๆเยอะแยะเลยนะคะ
แปลกๆใหม่ๆหรือว่ารสชาติเด็ดๆโยมก็ ไปติดต่อ อุดหนุนกันได้นะทุกๆร้าน นะถ้าว่าโยมทานก็
มาเด้อพี่น้อง
วันนี้มันยังไม่ทันใจอย่างเงี้ย
ข้อหมูย่าง
ถ้ารอสักครู่หนึ่ง
ไก่ย่าง
โยมก็
คนย่าง
ส้มตำ
ค่อนข้างจะ
โอ้ยโอ้ย
มีส้มตำพร้อมนะ
หนาตาแล้วก็อิ่มหนำสำคัญเป็นที่อบอุ่น
ไก่แดงสวัสดีครับ
แล้วก็โยมอาจจะ
มาเด้อคนสวยโอ้ยแก้มเป็นตะงามแต่เป็นเรือจับแดบ นั่นน่ะพี่อยู่เนี่ยมาเองแน่เนี่ย พี่แป้งอยู่เนี่ยมาเร็วมาเร็ว
ออยไปเพิ่นทาแป้งแน่ออย เอาผู้บ่าวอยากปาแป้งแม่ไปผู้บ่าวปาแป้งแน่
มาผู้บ่าวปาแป้งเร็วๆมาเนี่ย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 นั่นนั่น เอานิดเดียวกันวะเอานะนิดเดียว นานโอเคเอามาคือกันนั่นนะ นั่นนั่น
ขอบคุณค่ะ
มาผู้บ่าวมามาผู้บ่าวมา
โจ come on.
ผู้บ่าวมานี่ มามามามีหนีไปใส่มา Thai New Year แปะนานนาน Right. Thank you so much. Enjoy ไหม
อันนี้ก็มีส้มตำมีก๋วยเตี๋ยวนะคะ
Moo Deng.
แหนมคุก Nice
Huh?
Them nice อะ
Moo Deng. Red pork. Yeah.
อันนี้จะเป็นกองสอยดาวนะคะทุกคน ปีนี้นะคะ มีทั้งหลุยนะคะ มีพระเลี่ยมทอง มีหลาย ๆ อย่างนะคะ คนเยอะมากนะคะทุกคน
เราที่นั่ง
เหมือนน้องน่ารักมากนะคะ
About
เดี๋ยวเราจะไปข้างในกันนะคะ ข้างในจะมีโรงทานนะคะทุกคน
There's lazy here for my mum, but
I'm not sure what tax นะ ไก่ทอด That from this one, this shop for temple, what they sell.
That's the temple shop, yeah.
Yeah. อันนี้เป็นร้านของวัดนะคะทุกคน Babe, you want ไก่ทอด that you have to go order before.
Right, yeah, you want to get somewhere to sit or?
คนเยอะนะคะ ข้างในก็มีโรงทานนะคะ ทุกคน อันนี้อยู่ข้างในโรงทานนะคะ ทุกคน คนเยอะนะคะ เสียงดังค่ะทุกคน เราได้ขนมจีนนะคะ
Yeah, I'm going to buy some grilled pork and that. There's loads of stuff in there, like
มีข้าวผัดผัดกะเพรานะคะ อันนี้นะคะ
fried rice.
ก็มีตามนี้เลยนะคะ มียำแหนม มีหมึกสายนะคะ กุ้งแช่น้ำปลานะคะ ก็มีเกี๊ยวหมูแดงนะคะ พี่สกอตก็ซื้อมีเกี๊ยวหมูแดงนะคะ
Comes over now.
ค่ะทุกคนตอนนี้ก็ได้ฤกษ์งามยามดีนะคะ ที่เราจะแห่ต้นผ้าป่านะคะ แล้วก็ถวายผ้าป่าพร้อมกันนะคะ ทุกคนปีนี้นะคะก็มีนางรำนะคะ มารำโชว์ให้ท่านผู้ชมได้ดูด้วยนะคะ คนก็เยอะนะคะ ปีนี้นะคะ อากาศดีนะคะ
โยมตั้งแถวต่อไปเลยนะโยมนะโยมเดินแถวต่อไปเลยจ้าแล้วก็ท่าต้นแบบโยมก็ดูท่าต้นแบบไปเลยจ้าอาจจะได้ภาพสวยๆแล้วโอ้ยนางฟ้านางสวรรค์
สวยงามมากเลยนะคะทุกคนพอมาเจอประเพณีไทยนะคะในต่างแดนนะคะ คือทำให้ทุกคนนะคะ พอหายคิดถึงบ้านได้บ้างนะคะ แต่ก็ไม่สนุกเท่าบ้านเรานะคะ แต่ก็คือพี่น้องคนไทยนะคะ อุ่นหนาฝาคั่งอบอุ่นกันมากนะคะ อยู่ที่ไหนก็สนุกได้นะคะทุกคน
Why does you have to shout?
Oscar.
Huh?
Maya, come on.
Don't forget the
ค่ะ ที่นี่ นะคะเราก็มีการประกวดนางสงกรานต์เหมือนกันนะคะ
garland to give to your daughter.
ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ชายหรือผู้หญิงก็ประกวดได้นะคะ น้องๆทุกคนเป็นลูกครึ่งไทยอังกฤษนะคะทุกคน
เคยไป ให้เขาถามมันมีอีกสองไม้อยู่นะลูกนะเอานางงามทั้งหมดวันนี้หนูน้อยสงกรานต์ทั้งหมด 14 ท่านหรือ 15 ท่านยังไม่ได้นับ รู้สึกจะหน้าตาน่ารักทุกคนมีคณะกรรมการนะครับ
So I'm gonna do random questions, so it's fair for everybody. With you guys, and I pick one of you, and you can ask them so they know how to answer you. So I'm gonna start with number one, which is Alisa. They both can answer in Thai or in English as well, and then I will translate for the judge. Thank you. Number one, do you like school, Alisa, and why?
Yes, because I have a lot of friends. Not really.
น้องลิซ่าตอบว่าคำถามนะคะ ถามว่าน้องลิซ่าชอบไปโรงเรียนหรือเปล่านะคะ น้องลิซ่าบอกว่าชอบไปโรงเรียนเพราะว่าเพื่อนเยอะค่ะตบมือให้น้องลิซ่าค่ะ Give her a applause. Number two is Alina.
Number two is Alina. You ready? What color you like and why you like that color?
I like the color light purple because I feel like it's such an ordinary color and such a beautiful shade of purple.
Thank you. ถามน้องอาลีน่าว่าน้องลีน่าชอบสีอะไรน้องบอกชอบสีม่วงเพราะว่าเป็นสีที่สวยนะคะ แล้วก็สีที่สดใสนะคะตบมือให้กับน้องอาลีน่าด้วยค่ะ
ใช่ถามอันไหนดี
That's why it's making noise.
What would you like to be in the future and why?
จบแล้วขอให้จบเพราะว่าคน
I would probably like to be a scientist
ขอบคุณมากอนุโมทนาสาธุน้องจ้ะ อย่าลืมว่า
because I want to
มันอะไร
find or make a new discovery for that changes a lot about science and physics.
Well done. ลูกบอกว่าอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์ เพราะว่าจะได้ค้นพบสิ่งใหม่ ๆ นะคะตบมือให้น้องลุกด้วยค่ะ เดี๋ยวขอเวลากรรมการรวบรวมคะแนนค่ะ
นี่เห็นบ่นักร้องควายอ่ะ เพราะเป็นอย่างนาบทธรรมชาติ พระอาจารย์อนุญาต เอาพวงมาลัยสาวๆเด้อ โอ้ใจของชายนั้นไม่แน่ ชอบผันแปรรักไม่แน่มันแปรผัน ก่อนเคยรักถนอมดังดวงจันทร์ ส่วนปีนั้นเป็นอย่างลืมลงคอ ขอมาได้แล้ว มาได้แล้วแนวสาวน้ำมีค่าวาสนาทำน้อง ซ้ำน้องที่น้องนาว่าดำใจดวงนั้นมีตั้งแต่ลำพังวาสนาสาวดำที่สั่งทับเอ้ยน้องใหญ่ เอาสวดสวด เอายังแข็งแรงอยู่เนาะ น้อยใจตัวเองเหลืออนา ตกเป็นทาสความรักมันหนักสมองตกหลุมรักพ่อคุณน้ำตานอง ส่วนเศร้าหมองนองน้ำตาเหมือนกาดำ วันงานเทศกาลผ่านมา แค่ปีกว่าๆไม่น่าลืมกัน ในงานวันน้อ
ค่ะท่านผู้ชมนี่ก็เป็นบรรยากาศวันสงกรานต์นะคะ ที่ประเทศอังกฤษนะคะ หญิงก็ถ่ายบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ ค่ะยังไงก็สงกรานต์นี้นะคะ หญิงก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ ใช้ชีวิตอย่างมีสตินะคะ เที่ยวสงกรานต์ให้สนุกนะคะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย